มโนราหน้าขาว หมายเหตุ เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องเล่าของเพื่อนเราที่เล่าลงในกลุ่มเรื่องผีในเฟซ คนเล่าเป็นคนใต้ ภาษาใต้อาจจะเยอะมากนะครับ บางทีอาจจะไม่เข้าใจก็ต้องขอโทษมาณที่นี่ด้วย เพราะใช้สำเนียงของการเล่าภาษาของคนใต้และคนภาคใต้จริงๆ ส่วนหนึ่งนะครับ เราขอแนะนำว่าอย่าอารมณ์เสียถ้าบางทีอาจจะแปลไม่ได้ งั้นมาเริ่มกันเลย อันนี้เขาบอกมโนราหน้าขาว มีภาพประกอบด้วยนะ เขาก็เริ่มมาว่าเป็นเพลงนะ พี่ก็ไม่รู้ถูกผิดนะครับวอออวออตึงโป๊ะตึงโป๊ะโป๊ะ แม่มโนราตัวน้อยเฝ้าคอยความหวัง เคยเล่าไว้แล้วในในตอนก่อนว่าตอนที่เรายังเด็กว่าเราเคยปีนขึ้นไปเล่นบนบ้านมโนราที่คนในบ้านตายยกครัว แต่ปัจจุบันบ้านหลังนั้นผุพังกลายเป็นกองไม้ ที่ดินก็มีแต่ต้นไม้ต้นหญ้าพวกไม้หนามและสตอเบาขึ้นแทนเต็มไปหมด กลายเป็นป่ารกๆใกล้บ้านเราไป แม่แล้วเขาเป็นไอ้ไหลตายกันเม็ดบ้านนะ ไปถามพ่อแหละตะ แม่ไม่ใช่รู้เรื่องนี้ พ่อนั้นรู้ เรากะเลยไปถามพ่อ พ่อกะว่า แล้วอีโหรไปทำไรล่ะ อย่าไปทำเท้ากับเขาตะใช่เรื่อง ถ้าพี่อ่านผิดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาใต้นะครับ บางทีพี่อาจจะสะกดผิดนะครับ ขออภัยไว้ด้วยนะครับ บางคืนตอนดึกๆ เสียงดนตรีมโนราลอยแว่วมา เรามักตื่นมานั่งฟัง พอเช้าก็ถามแม่ถามพ่อ พ่อกับแม่ก็แสดงอาการกังวลใส่ แม่นั้นมักเห็นเราเข้าวัดทำบุญตลอด ที่ข้อมือเราพ่อเอาสายสิญจน์คล้องตะกรุดมาสวมให้ ไม่เคยให้ถอดออกมาหลายปีแล้ว เคยเผลอถอดออกวางไว้พ่อมาเห็นพ่อหวดแล้วด้วยไม้เรียวตรงนั้นเลย พ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าห้ามถอด เพี้ยเพี้ยเข้าให้ เราก็น้อยใจไปร้องไห้กับแม่ว่าทำไมแค่ถอดสายตะกรุดออกต้องตีกันด้วย แม่ก็บอกว่าแม่กลัวมโนราหน้าขาว มาเอาไปอยู่ด้วย เราก็สงสัยว่าอะไรคือโนราหน้าขาวที่ว่า พอโตมากแล้ว เราก็เลยถามพ่อในวันหนึ่ง พ่อไอ้ไหลคือโนราหน้าขาว พ่อก็นิ่งๆแล้วก็เล่าให้ฟัง จำบ้านโนราเก่าที่นุ้ยเคยไปปีนเล่นแลกเอียดเอียดได้ไหมล่ะ จำได้ นั่นแน่ที่คนโนราบ้านนั้นตายเรียบกับโนราหน้าขาวนั่นน่ะ แน่ เอาพวกเขาไปอยู่ด้วย กะแล้วใส่ เขาเป็นใครอะ ถึงมาเที่ยวฆ่าคน กะใช้มีใครโรนี้ ว่ามาแต่ไหนที่จึงเขาใช้ฆ่าตรงๆแต่หน้าอีบันดาลให้ตายไปทีละคนจนหมดครัวเหลือคนหนึ่งรอดไปได้ทุกวันนี้พ่อไม่เห็นหลบมาแลที่ดินตัวเองเลย พ่อเล่าว่าสมัยนั้นบ้านข้างๆเป็นโนราย้ายมาจากพัทลุง ข้ามมาอยู่ที่ตรังพากันมาเป็นครอบครัวมีกันอยู่หกคนทุกคนลำโนราเป็น แล้วก็มารับลำโนราตามงานจ้างฝั่ง ตรัง ตัวเอกนั้นลำเก่งลำสวยมากเป็นหญิงร้องบทก็ไพเราะ กำลังทำท่าจะไปได้ดีก็มาผูกคอตายทั้งที่สวมชุดทรงเครื่องคาบ้าน ตาถลนลิ้นจุกปากในมือยังกำพระอยู่เลย ทีนี้ตอนเขาเอาศพไปวัดตอนนั้นวัดยังเป็นแค่สำนักสงฆ์กลางป่าตอนที่หามศพไปคนที่เดินตามศพเห็นว่ามีคนสวมชุดโนรานั่งไปบนศพที่คนช่วยหาม หันหน้ามามองแต่หน้านั้นขาววอกไม่มีหน่วยตาไม่มีเลยบนหน้าเหมือนเอาแป้งโปะไว้เฉยๆบนหน้าหืม คนที่เดินตามที่เห็นเขาก็พากันเดินกลับเลยแต่คนที่หามไปด้านหน้าไม่มีใครเห็นหรอกพอเผาศพคนนั้นไปไม่นานศพสองศพสามก็ตามติดติดกัน คนหนึ่งตกบ้านคอหักตาย อีกคนจมน้ำทั้งที่ว่ายน้ำเป็นแล้วจุดที่จมน้ำลึกแค่ราวนมหมายถึงลึกแค่ราวนี้เองนะมันไม่น่าจะจมอ่ะ คนตายเป็นลูกชายของบ้านทั้งคู่ ตอนที่เขาหามสองศพนั้นไปพ่อนั่งแลบนบ้านวันมุงมิงนี่พ่อก็ว่าใครวะมันแต่งชุดโนรานั่งไปบนศพ พอลงเรือน อีวิ่งไปแลก็ไม่เห็นไร นั่นคือคำยืนยันจากพ่อที่ว่าเคยมีคนเห็นคนแต่งชุดโนรานั่งบนศพแรกเป็นเรื่องจริงแล้วเราก็เชื่อพ่อเราว่าพ่อไม่โกหกเรา นี้นะพอสามศพแล้วพอกลางคืนมีคนเดินผ่านทางนี้ก็เห็นว่ามีโนราสี่คนคนหนึ่งหน้าขาววอกเดินนำหน้าอีกสามคนไอ้คนเห็นมันจำได้ว่าเป็นสามคนที่ตายนั่นแน่เดินตามรอบบ้านเลย ทีนี้ ตอนนั้นบ้านเหลือแค่สามคนแล้วเป็นพ่อกับลูกสาวอีกสองคนยังวัยรุ่นๆอยู่เลยเขาก็กลัวนี่อ่านเราขนลุกมากนะตอนนั้นพ่อว่าคนเป็นพ่อเอาลูกสาวสองคนมาฝากไว้กับปู่เพราะบ้านใกล้กันที่สุดคนพ่อนั้นเห็นว่า อีหลบพัทลุงไปตามคนที่วิชามาช่วยมีวิชามาช่วย พ่อว่าพอเอาสองสาวนั้นมาฝากไว้กับปู่พอกระตกกลางคืนมีเสียงคนมาขานบทโนราอยู่ที่ข้างบ้าน ตอนนั้นพ่อจะออกไปดูแต่ปู่ห้ามไว้พ่อว่าตอนนั้นบนบ้านมีปู่มีพ่อกับลูกสาวลุงคนนั้นรวมกันสี่คนไอ้เสียงร้องบทโนรามันก็ร้องไม่ยอมหยุด จนสองสาวนั้นกอดกันแน่นร้องไห้จนปู่ตะโกนสวนออกไปเลยนะ ที่นี่ เลินกูโบอย่ามาเอิญอีทำไรใครกะได้ข้างนอกกะแต่ไม่ใช้ที่เลินกูไปหลบเลินโบบีโบไป พอปู่ตะโกนจบประโยคเสียงร้องบทโนราก็ค่อยๆห่างบ้านไปห่างบ้านไป พ่อว่าตอนนั้นพ่อกลัวมากแต่อยากเห็นปู่บอกพ่อว่าอีหน้าขาวนั้นไม่รู้ว่าเป็นใครแต่น่าจะเป็นหัวหน้ามันจะมาตามเอาคนที่เหลือไปอยู่กับมัน พ่อว่าปู่เป็นคนมีครู มีวิชาพอตัวเพราะปู่เคยเป็นศิษย์สำนักเขาอ้อที่พัทลุงปู่นั้นปั้นหุ่นพยนต์จากดินเผาแล้วกำกับคาถา พันด้วยด้ายมัดตราสังจากศพตายโหงแล้วเอาไปวางไว้รอบบ้านทั้งสี่มุม พอค่ำอีโนราหน้าขาวกะพาพวกมาล้าวขานบทร้องมาแต่บ้านมันนุพ่อมันก็นั่งฟังปู่ก็นั่งบนบ้านนั่นแหละพนมมือพักเดียวพ่อได้ยินเสียงเหมือนคนตีกันอยู่ข้างหลังแบบดังตุบๆตับๆลั่นบ้านเลย พอเช้ามาต้นไม้ต้นใหญ่ข้างบ้านด้านหน้าหันไปทางบ้านโนราผีก็แลดูเละเทะเหมือนมีวัวมาขวิดกันตรงนั้นสักสิบตัวและเป็นแปลง ปู่บอกพ่อว่าเออเอาตะ อีเข้าบ้านกูพลือ ลูกน้องกูกะยังกันเอาตะ พ่อว่าอีผีโนราหน้าขาวนั้นมันก็มาอีกไม่เข็ดจะมาเอาสองลูกสาวบนบ้านให้ได้ปู่ต้องซ่อมหุ่นพยนต์ตลอด บางเช้าหุ่นก็แขนหักขาหักพ่อว่าปู่ก็กังวลนะกลัวหุ่นพยนต์จะแพ้ แล้วไซ ปู่ไม่บุกไปปราบมันเข้าอ่ะพ่อ อืม อย่าว่าแต่ปราบตะ ปู่กันมันได้ก็บุญหัวแล้ว แล้วอีสองสาวรุ่นนั่นอ่ะว่ารู้ไหมผีโนราหน้าขาวนั้นเป็นใครมาแต่ใด ถึงได้ตามจองเวรจังอีสองสาวก็ไม่รู้ว่าเป็นใครยังไงบทสวดที่กล่าวถึงเล่าต่อไปนี้น่าจะสวดทำนองประมาณนี้เปิดฟังได้เลยเพื่อจะได้นึกภาพออกขออนุญาตเปิดให้ฟัง อ้าวไม่มีวิดีโอไปแล้วขอโทษครับ ปกติเขาใส่เสียงไว้ด้วยนะ ปู่เอาตะกรุดปลุกเสก พ่อบอกว่าเป็นตะกรุดที่ปู่ได้มาจากวัดเขาอ้อสมัยไปอยู่เป็นศิษย์ที่นั่นมาผูกให้ทั้งพ่อและสาวรุ่นครอบครัวโนรานั่นพ่อว่าพ่อมั่นใจมากเพราะวัดเขาอ้อมีชื่อเสียงอยู่แล้วเรื่องเครื่องรางอาคม ปู่ก็สั่งให้พ่อคอยดูสองสาวรุ่นได้ด้วยว่าอย่าให้ออกไปนอกเขตบ้าน แม้แต่ตอนกลางวันก็ห้ามเจ็ดวันให้หลัง พ่อของสองสาวก็กลับมาจากพัทลุงพาพระธุดงค์มาด้วยรูปหนึ่ง แกบอกว่าไปตามหาหมอผีหาคนมาช่วยแต่หาไม่ได้เลยเดินกลับ เลยเดินทางกลับนะไม่เดินกลับเพราะห่วงลูกสาวที่ฝากไว้ เนอะไหมสาวสองสาวนี่คือคนที่อยู่บ้านโนรานะที่มีการเสียชีวิต ทีละคนทีละคนนะครับ เพราะห่วงลูกสาวที่ฝากไว้เธอเจอท่านธุดงค์ผ่านมาทางป่าพยอมฝั่งพัทลุงเลยเล่าความเดือดร้อนให้ฟังท่านก็มาช่วย ปู่ก็ไปด้วยไปตอนกลางวันที่เหลืออยู่บ้านปู่หายกันไปนานปู่ก็กลับมาที่บ้านกันทั้งหมดปู่ก็บอกพ่อว่า ตาหลวงท่านนั้นทางในท่านนั่งทางในเข้าไปแหลงแล้วท่านว่าเขาไม่ยอมเขาว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของตระกูลนี้เขาเคยถูกบรรพบุรุษสกุลนี้ที่เป็นมโนราด้วยกันทำให้เจ็บช้ำน้ำใจตรอมใจตายก่อนเขาตายเขาอาฆาตเอาไว้ ว่าอีเอาคืนแบบล้างโคตรลูกหลานสกุลที่ลำโนราเป็นทุกคน เขาบอกตาหลวงมาว่ากูอีเอาพวกไปอยู่กับกูทุกคน แล้วตาหลวงทำไอ้ไหลไม่ได้มั่งเหอะ เรื่องนี้ฉันช่วย ไอ้ไหล ไม่ได้ฉันติดต่อเขาได้แหลงกับเขาได้แต่ปราบเขาไม่ได้ ในวันนั้น คือ พระอาจารย์เขาบอกว่าเขาติดต่อคุยกับผีโนราตัวนั้นได้แต่เขาไม่สามารถปราบได้นะเขาเหมือนเขาคุยเจรจาได้แต่ไม่สามารถปราบได้อันนี้เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมพระอาจารย์ไม่สามารถทำอะไรได้ ในวันนั้นก็เลยได้รู้แค่ว่าโนราหน้าขาวเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่าแก่ของสกุลนั้นที่ตามกันมาแต่พัทลุงพอถึงที่ดวงของคนคนนั้นกำลังอ่อนเลยโดนอำให้ ให้ฆ่าตุยตาย ทั้งผูกคอ โดดลงจากบ้านเอาหัวลง มุด น้ำตุย พระท่านไปลุงนั้นแกก็หนักใจ บ้านเองก็กลับไปนอนไม่ได้ปู่เลยชวนให้นอนอยู่ที่บ้านปู่เนี่ยแหละ จนผ่านไปครึ่งเดือนจะได้เช้ามาคนตื่นแต่พบว่าหนึ่งในสองสาวนั้นหายไป มีรอยเท้าสองรอยเหมือนโดดลงไปจาก ชั้นสองของบ้าน อันนี้ตัวเราก็เคยโดนมาตอนเด็กๆที่โดนอำให้โดดลงจากบ้านตอนดึกๆตามที่เคยเล่าให้ฟังมาก่อนเอา ลอยเดินตรงกลับไปที่บ้านนั้นเลย ตาลุงแกก็วิ่งร้องให้นำหน้าปู่ก็เดินตามหลังไปกับพ่อส่วนอีกสาวไม่กล้าตามไป รออยู่บ้าน พ่อว่าพอไปถึงพากันขึ้นไปบนบ้านอีสาวผู้นั้น ผูกคอตุยจุดเดียวกันกับ แม่เขาเลย ปู่ไปดูที่ข้อมือไม่มีตะกรุดปู่ พอกลับมาเลยพบว่าสาวที่โดดลงเรือนไปผูกคอตุยนั่นน่ะ ตอนดึกอ่ะอาบน้ำแล้วถอดตะกรุดทิ้งไว้ในห้องน้ำเลยไปตามชาวบ้านมาช่วยช่วยชาวบ้านเขาก็กลัวๆบ้านหลังนั้นอยู่นะ แต่ก็มาตามน้ำใจคนชนบทคนชนบทเขาจะเกื้อหนุนกันนะครับช่วยเหลือกันเป็นเรื่องปกติเวลามีใครเสียชีวิตเขาจะมาช่วยยกศพอะไรเป็นเรื่องปกติครับวิถีของเขานะเป็นเรื่องปกติครับ เอาศพไปเผาพ่อว่ามันน่าหดหู่มากที่ต้องมายืนมองดูคนตายติดกันไว้ที่ฝาบ้านเรียงรายกันสี่คน แม่หนึ่งลูกสามตอนนี้แม่หนึ่งลูกสามตุยเรียบร้อยแล้วนะบ้านนั้นนะครับที่มีหกคน เหลือแค่พ่อกับลูกสาวอีกคนหนึ่งที่ยังรอด ปู่ก็หัวเสียมาก กับเรื่องนั้นนึกภาพนะ กลายเป็นว่าบ้านมีภาพภาพผู้เสียชีวิตตอนนี้สี่ภาพแล้วนะ จากคนหกคนที่มีอยู่ในบ้านนะครับปู่ก็หัวเสียมากกับเรื่องนั้นปู่เลยพาพ่อลุงเจ้าของบ้านกับลูกสาวอีกคนหนึ่งพาไปฝากสำนักสงฆ์ไว้ให้อาศัยร่มใบบุญเขตสงฆ์คุ้มหัวเพราะปู่จะไปตามเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นศิษย์สำนักเขาอ้อเหมือนกันมาช่วยปู่บอกพ่อว่าลำพังปู่ปราบมันไม่ได้แต่ถ้าได้เพื่อนอีกคนมาช่วยน่าจะพอจับขังได้ พ่อว่าตอนที่ปู่ข้ามไปฝั่งพัทลุงพอตกดึกย่ำหลังเที่ยงคืนไปแล้วเสียงดนตรี เสียงร้องบทโนราอย่างโหยหวนเลยลอยมาแต่ไกล หมอหอนรับกันเป็นทอดๆหมาหอนรับกันเป็นทอดๆแล้วก็มาร้องว่าร้องบทไปรอบสำนักสงฆ์เลย เพราะเพราะเข้าไม่ได้มันหลอนยันสำนักสงฆ์อ่ะนึกภาพนะ แม้แต่เจ้าว่าท่านยังกลัวเจ้าว่ายังเอาไม่อยู่อ่ะท่าน เปิดหน้าต่างกุฏิไปแลตกใจแทบตายมาแค่ตัวเดียวนะอีหน้าขาวนั่นเนี่ยอีหน้าขาวคือตัวโหดเลยนะ บางคืนมาไม่ได้ร้องแต่มายืนมองเฉยๆมองเข้ามาในกุฏิหมาเห่าหมาหอนกันลั่นไปหมดบางคืนก็มาดัดตัว หักหัว หักขาโชว์ท่านเจ้าว่าท่านก็ได้แค่นั่งแผ่เมตตาแต่ไม่ยอมไป มันจะเอาให้ได้สองคนที่เหลือเนี่ย แต่เหมือนว่าถึงคราวก่อนหน้าที่ปู่จะพาเพื่อนกลับมาแค่วันเดียวเองลุงคนพ่อแกเหมือนจะทนรอไม่ไหวในฐานะคนเป็นพ่อก็ต้องการทำอะไรบางอย่างไง แกก็สั่งให้พ่อช่วยดูลูกสาวคนสุดท้ายแกไว้ด้วย แกจะไปเผาบ้านทิ้งแกว่า ถ้าอยู่ไม่ได้กูกะอีเผาทิ้ง นี่คือพ่อของบ้านนั้นพูดนะ ส่วนพ่อของคนที่เล่าเรื่องพ่อว่าพ่อก็ห้ามนะ ให้แกทนรอปู่แต่แกใจร้อนปู่หายไปร่วมเจ็ดวันแล้วแกก็ดื้อไปแล้วก็หายไปเลยหายไปแบบทุกวันนี้เขาก็ยังไม่รู้เลยว่าแกหายไปไหน พอปู่กลับมาพร้อมกับเพื่อนแกพ่อก็เล่าให้ฟังปู่ก็พาเพื่อนไปที่บ้านนั้นดู ชาวบ้านพอรู้ว่าปู่พาเพื่อนหมอผีจากพัทลุงก็พากันตามไปดูหลายคนพอไปถึงปู่กับเพื่อนแกก็เอาไหเหมือนไหใส่ปลาร้าลูกเล็กๆอ่ะ เท่าแตงโมอ่อนแตงโมลูกเล็กอ่ะสีเขียวอ่อน เคลือบ ไปวางไว้บนชานเรือนบ้านพ่อว่าปู่กับเพื่อนปู่ทำพิธีอะไรกันไม่เข้าใจหรอก แต่ ไปนั่งคนละด้านของบ้านเพื่อนปู่นั่งหน้าบ้านตัวปู่ไปนั่งหลังบ้านนั่งพนมมือสวดคาถาอะไรก็ไม่รู้ดังลั่นบริเวณเลยพ่อว่าคล้ายๆกับสวดพานยักษ์รู้จักสวดพานยักษ์ไหมเป็นคาถาแรงอย่างหนึ่งนะครับเพราะมีการท่องด้วยทำนองแปลกๆโหยหวน แบบไหนอะพ่อก็แบบที่เวลาพระสวดยานๆน่ากลัวน่ากลัวแล้วดังเอิกเอิกเอกนั่นไง แต่พ่อว่าก็ไม่น่าจะใช่บทสวดพานยักษ์แต่ใช้ทำนองการสวดเหมือนสวดพานยักษ์ ท่องกันอยู่ประมาณชั่วโมงได้แล้วพ่อปู่ก็เอากริชกริชไม่คล้ายๆแบบของมีคมนะคือคล้ายๆมีดปักที่หน้าบ้านแล้วเอาสายสิญจน์พันรอบกริช เดินพันไปรอบบ้านตอนพันแกก็ท่องบทสวดโบราณคล้ายสวดพานยักษ์โหยหวนนั้นไปตลอดเลยนะ แล้วไม่ท่องเบาด้วยเปล่งเสียงแข่งขันกันเต็มที่ทั้งปู่ทั้งเพื่อนเลยพอพันรอบบ้านแล้วก็เอามาพันรอบกริชที่ปักไว้หน้าบ้านอีกครั้งแล้วเพื่อนปู่เอาสายสิญจน์พันเอวเดินขึ้นไปบนบ้านส่วนปู่ก็ย้ายมาจับด้านกริชที่ปักหน้าบ้านระหว่างที่ทำน่ะไม่มีใครหยุดท่องบทสวดเลยพอเพื่อนปู่ขึ้นไปถึงไหเล็กๆที่วางไว้เพื่อนปู่ก็หยุดสวดแต่ปู่ยังสวดต่อพ่อว่าแล้ว เพื่อนปู่แกก็กระทืบเท้าบนชานบ้านดังลั่นเลยตึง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  แล้วก็ลัวเท้าทีไม่หยุดยั้งเลย พ่อว่ากริชที่ปักพื้นที่ปู่จับอยู่สั่นจนแขนปู่ไหวเหมือนเขย่าเลยเราแย้งว่าปู่เขย่าหรือเปล่าพ่อว่าไม่ใช่เพราะมีตอนท้ายปู่ปล่อยกริชแล้ววิ่งถือแผ่นหนังขึ้นไปตรงไหที่เพื่อนยืนอยู่กริชก็ยังสั่นอยู่ แบบคนที่ยืนอยู่พากันตกใจกันหมดเนื้อออกมามันสั่นเองอีมีดนั้นน่ะ แล้วก็มีเสียงผู้หญิงร้อง ร้องแบบเจ็บปวดดังมากมาจากบนบ้าน ปู่นะวิ่งขึ้นไปเอาแผ่นหนังที่ถือปิดฝาไหแล้วเขาก็ช่วยกันพันด้วยสายสิญจน์แล้วเขาก็พากันเดินลงมาพร้อมไหใบเล็กๆเพื่อนปู่ก็บอกว่าเออไม่พลือแล้ว กูจับอีหน้าขาวไว้ในนี้แล้ว แต่ที่เหลืออีกห้าที่มันฆ่าแล้วเอาเป็นลูกน้องอยู่บนบ้านมันเป็นเจ้าของบ้านมันไม่ทำไอ้ไหลใครกูเลยปล่อยไว้โบอย่าไปกวนเขากับพอ ให้มันอยู่กันบนนั้นแหละ ถึงเวลามันกะไปตามทางมันเอง หมายความว่า ผู้เสียชีวิต ตอนนี้เดี้ยงไปแล้วนะวิญญาณเดี้ยงหกคนที่มีชีวิตห้าคนเดี้ยงห้าคนเลยนะครับก็คือว่า เขาไม่จับเขาไม่จับลงหม้อเออเขาจับหม้อเฉพาะลงหม้อเฉพาะไอตัว ตัวผีหัวหน้าที่มันเป็นคนฆ่าคนนะครับไปแค่นั้นนะง่ายๆ พ่อว่าแล้วเพื่อนของปู่น่ะก็พาไหขังผีโนราหน้าขาวน่ะกลับไปพัทลุงแต่ก็เตือนไว้แกจะเอาไหอีผีหน้าขาวเนี่ยไปฝังไว้ในถ้ำที่วัดเขาอ้อแต่ก่อนที่มันจะลงไหมันขู่เอาไว้ว่าถ้ามันหลุดได้เมื่อไหร่เนี่ย มันจะเอาคืนลูกหลานของปู่เพราะช่วยกันจับมันลงไหเนี่ยแหละ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเพื่อนของปู่เอาอีไหผีบ้านั่นน่ะ <laughs> ไปไว้ตรงไหนของถ้ำเขาอ้อที่พัทลุง ส่วนลูกสาวคนเดียวของบ้านที่รอดอยู่น่าเศร้านะหกคนเดี้ยงห้าครับเหลือคนมีชีวิตรอดคนเดียว รอดอยู่ อยู่กับปู่และพ่อมาได้อีกสองปี ก็ได้ผัว แล้วผัวพาลงไปอยู่ทางอำเภอปะเหลียน บ้านหลังนั้นก็เลยเป็นสมบัติของแกชิ้นเดียวแต่แกไปแล้วไม่เคยกลับมาเหลียวแลใครจะเหลียวแลบ้านผีสิงแบบนั้น พ่อว่าพ่อก็กลัวเหมือนกันเพราะไหขังผีนั่นผูกมัดด้วยสายสิญจน์มันย่อมมีวันเปื่อยขาดกลัวว่าสายจะขาดแล้วมันจะเอามาเอาคืนพ่อพอเลยเอาตะกรุดปู่ให้เราใส่ไว้ที่ข้อมือพอเราถอดพ่อเลยเคืองจริงๆพ่อไม่ได้ให้เราใส่แต่แรกหรอกแต่พอหลังจากเหตุการณ์ที่เราไปแอบปีนบ้านหลังนั้นแล้วตอนดึกเราโดดลงมาจากบ้าน ไปลำโนรารอบบ้านนั่นแหละพ่อเลยเกิดกลัวเพราะมันเป็นเหตุการณ์คล้ายๆตอนที่สาวคนนั้น ทำแล้วเดินไปผูกคอตุยอ่ะ แต่พอพ่อกับแม่ตามเราไปทันถึงรู้ว่าผีที่อำเราไปลำรอบบ้านกลางดึกโดยที่เราไม่รู้ตัวไม่ใช่ผีหน้าขาวแต่เป็นแค่ผีที่อยู่บนบ้านที่เคืองเพราะเราไปเอา เอาเอาอะไรเอาอะไรมาสวมเล่นอ่ะเอาของมาสวมเล่นครับ แล้วเต้นแร้งเต้นกาเขาเลยเคืองแต่สั่งสอนพอพ่อตามไปขอเขาก็ปล่อยกลับมาคงเพราะสำนึกบุญคุณที่ปูที่เคยทำให้ก่อนหน้านั้น นึกออกไหมคือผีห้าตัวนั้นน่ะยังอยู่ก็คือว่า คนที่เล่าอ่ะเขา เขาไปปีนบ้านหลังนั้นที่มีคนเสียชีวิตทีนี้ก็เลยโดนผีที่ไม่ใช่หัวหน้าหัวหน้าแก๊งคือโนราหน้าขาวแต่โดนจับไปแล้วก็เลยสิงคนเล่าเมื่อตอนเด็กๆอะครับ พ่อว่าปู่เสียตอนเราอายุได้สองขวบแม่เป็นคนในหมู่บ้านก็เลยรู้เรื่องราวผีโนราหน้าขาวที่อาฆาตจะเอาชีวิตลูกหลานปู่เหมือนกันแม่ก็กลัวๆเพราะเหตุการณ์นั้นเราไปลำรอบบ้านเลย พ่อเลยเอาตะกรุดปู่มาสวมให้เพื่อความอุ่นใจและนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดของเราจริงๆมันมีรายละเอียดมากกว่านี้แต่เราเล่าได้ไม่หมดนะขอรวบรัดเพียงเท่านี้ ถ้านึกไม่ออกว่าโนราเฮี้ยนระดับไหนเขามีภาพประกอบ ประมาณนี้โนรา อันนี้โหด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  จะโหดไปไหนอันนี้ พี่ลงกี่โมงพี่เลิก stream เที่ยงคืนครับ สองร้อยหกสิบคนทำไมฟังเรื่องผีไม่ค่อยเม้นกันเลย เล่าเรื่องตลกบ้างสิตอนนี้อยู่ธีมผีอ่ะอุ้ยบางอย่างอ่ะ บางอย่างมันเหมือนแบบว่าเขามีภาพแล้วเมื่อกี้มันเด้งใส่หน้าพี่พี่ก็เฮ้อ <laughs> เดี๋ยว วีผีเยอะจัง